อีหนู จะเอ๋
จะเอ๋
เออแค่แค่มาบิวเบียเลยเด้งอ่ะผู้เดสงว่ามึงว่าบิวเด
เออพระขับมาลุบูดูเลย
ลุบูดูอี น้องก็อู้
น้องอันนั้น
นี่อันนี้คือสิ่งกายของน้องของขวัญ บ่หายเนาะ อุ้ย บ่หุบแน่แล้ววะนี่ เออ <laughs> นี่อีแม่อยู่นี่คนนึง
อันนี้วันที่ด้วย
ฮัลโหล ขนมเยอะมาเลย
那我这
ให้พี่แก
ฮัลโหลสบายดีทุกคน ตอนนี้คือพาน้องของขวัญไปยำบ้านเด้อ ไปหาแม่เฒ่า เพราะว่าข้อยเองอยากกลับบ้านแฮงเนาะคิดฮอดบ้าน แต่ก็บ่ได้ไป เพราะว่ามีลูกน้อยแล้วก็มันเสี่ยงเนาะทุกคนก็เลยบ่ได้ไปยามบ้านเลย แล้วก็หลังจากนี้ตอนนี้คือ อ่าน้องของขวัญได้สี่เดือนไปแล้วเราก็ไปได้แล้ว แต่ว่าคาแต่เราบ่มีรถใหญ่ก็เลยบ่กล้าไป เพราะว่ามีขี้ฝุ่นหลายหลายเนาะทุกคนก็เลยบ่กล้าไปเนาะแล้วบังเอิญมีอัน อ่าสาวทิพย์เพิ่นมาตั้งกล้วยอยู่สวน อันอยู่สวนกล้วยอยู่เมืองเมืองน่ะก็เลยว่ามาติดรถนำเขามาเลยเนาะถือโอกาสนี้ไปยามบ้านกัน สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปห่างหายไป โดนเติบเลย <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปลงเลยเพราะว่ามีลูกน้อยแล้วก็มันจะลำบากหน่อยนึงเนาะทุกคน และต่อไปนี้เราก็จะได้ถ่ายลงให้ทุกคนได้ชมแล้ว และมาเปิดคลิปอีกทีนึงก็คือเรามาอยู่บ้านของเราแล้วทุกคน บ้านของสาวคู่เองเนาะกลับมาบ้านเนาะกลับมายามแม่ เพราะว่าแม่หันอยากเห็นหลาน <laughs> แล้วก็ฮีตคองของเราก็คือของของชนเผ่าอาข่าก็คือ หลังจากเกิดลูกแล้วได้สี่เดือนปลายเราต้องได้ไปยามแม่ของตัวเองเพื่อแบบให้ลูก ขึ้นคือแบบขึ้นเฮือนใหม่หั้นนะเกิดมาแล้วต้องได้ไปเยี่ยมยามไปขึ้นเฮือนเนาะแล้วก็ต้องได้ ฆ่ากายสู่แบบ เพื่อบ่ให้ลูกไห้อิหยังนี่แหละ มีฮีตคองหลายอยู่ทุกคน แล้วก็หลังจากมาบ้านเราต้องได้ไปบ้านของตัวเองแด่แล้วก็ไปบ้านของแม่เฒ่าพ่อเฒ่า แล้วก็บ้านญาติๆเนาะต้องได้ไป ทุกเฮือนแล้วก็ทุกเฮือนต้องเอาขายมาให้เนาะทุกคนต้องได้เอาขายให้เพื่อแบบบ่ให้ลูกน้อยให้เฮาให้หั้นนะแบบว่าบ่ให้ซ้อบ่ให้ไห้แบบเวลานอนจะนอนหลับสบาย เวลาเฮาเข้าไปเฮือนอื่นแล้วเด็กน้อยมักจะไห้ถ้าว่าบ่เอาขายหรือว่าบ่บ่บ่ขาดกายให้แบบนี้หั้นนะเขาเจ้าจะมีฮีตคองแบบนี้เนาะชนเผ่าอาข่าเนาะ และตอนนี้ก็คืออ่าครบหน้าครบตาเลยครอบครัวเฮาเพราะว่าน้องสาวอันผู้ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์หั้นก็กลับมาเนาะก็เลยแบบครบหน้าครบตาพอดีเลย ของขวัญก็พามานำคือเฮามานำรถของสาวทิพย์เนาะที่เขามาตังกล้วยอยู่อยู่บ้านของอาคาน้อยก็เลยว่า ติดรถนำเขามาเลยบ่ซั้นเฮาขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่ได้เลยขี้ฝุ่นโคตรหลายทุกคนขี้ฝุ่นน่ะเป็นตาย้าน ทางก็บ่ดีก็เลยอ่าขี่รถใหญ่นำสาวทิพย์เข้ามาเนาะและตอนนี้เราก็อยู่ห้องของเราเนาะ <laughs> นี่ แล้วก็เราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านของเรากัน ตอนเช้านี่อากาศหนาวหนาวทุกคนนะเสื้อหนาๆแบบนี้เอาบ่อยู่ แล้วตอนนี้น้องของขวัญก็อ่าเขาเอาอยู่เนาะ <laughs> ไป ไปเบิ่งกัน หลังจากบ่ได้กลับบ้านตั้งครบปีแล้วบ่ตั้งแต่ถือพาน้องของขวัญได้ประมาณสี่เดือนก็บ่ได้กลับบ้านเลย จนกวด จนเกิดเดี๋ยวนี้ของขวัญก็สี่เดือนไปกับยี่สิบสี่มื้อ เกือบสิฮอดห้าเดือนแล้วทุกคน นี่มื้อวานนี้มีมีชาวบ้านพากันมาเบิ่งลูก มาเบิ่งของขวัญน่ะ เพราะว่าเขาก็บ่ได้เห็นเดะ เห็นตั้งแต่ถือพาแล้วก็บ่ได้เบิ่งเนาะ นี่อีแม่ อันนี้คือบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะทุกคนกลางเว็นเออตาเว็นกำลังออก แล้วก็หลังจากข้อยบ่ได้อยู่นี่น้องไซเฮ็ดสวนนานดอกไม้แล้วก็ปลูกดอกไม้ ช่วงนี้คืออากาศมันอันนั้นลมแรงแล้วก็เลยแห้งแล้งหมด น้ำก็บ่ค่อยจะมี <laughs> นี่สวนอ้อยของเรายังบ่ได้ตัดเทื่อเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นสวนครัวของแม่ อีแม่เป็นคนขยัน เป็นคนดุหมันบ่ตาย <laughs> บ่มีเงินก็บ่อดตาย อีแม่เป็นคน นี่ มักปลูกนี่ปลูกนั่นใส่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆเรือน นี่ใกล้สิอันนั้นแล้วฮอดยามนี้นี่ผักกาดจะเหี่ยวหมดแล้ว นี่ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆเรือนของเราเนาะบ่ได้กลับมาโดนโดนแล้วคิดฮอดคิดฮอด นี่บ้านที่เราสร้างไว้ให้แม่ บัดเรากลับมาก็เราก็ได้อยู่แบบสบายใจ เพราะว่าเราสร้างให้แม่ <laughs> เปื้อนหมด อันนี้จะเป็นผักตำนินเด้อทุกคน ผักที่ว่าแซ่บเลยแหละ อยู่ไทยเนี่ยเขาจะเอิ้นผักตำลึงบ่อันนี้ ของขวัญกินข้าวได้แล้วก็เขาจะต้มกิน อันนี้มีประโยชน์หลายอยู่ โอ้ อีแม่ปลูกผักปลูกหญ้าบักหลายๆมีแต่แนวกินได้หมด อันนี้สะออนตัวนี้ ผักแพรวหอมหอม นี่ปลูกตามอันห้วยนี่เลย อันนี้นะหอมหอมเด้อผักแพรวนี่ แล้วก็มีผักนี่ อันนี้ผักอื่นยังอันนี้ก็กินได้ นี่บรรยากาศอยู่บ้านเฮาสิประมาณนี้ โอ้นี่น้องสะใภ้ของเฮา อีกบ่โดนก็สิได้กินสิได้แต่งแล้วทุกคน อะไรอีกเลยฮะงานดิ้งเอวอ่ะสอนเลยฮะเออ น้องสะใภ้จะไปหาปลาวันนี้ <laughs> ทำอะไรกิน <laughs> อยู่ไหนเหรอเอ้าผมจะนี่เลยเออเออหนาวหนาวเอานอดจีเนา
我就记得。
อร่อยเสียงนี่ขับมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆได้นะ อันนี้น้องสะใภ้น้องไผ่ของเรากำลังสิไปหาปลาน้ำไม่เท่าว่าซั่นบ่กินข้าวไปเลย นี่ทำกับข้าวจ้า อันนี้จะเป็นห้องครัวของเราอะโหลเฮ็ดหยังนี่อีแม่ก็ขากายเพื่อให้มักขวัญมักแคนให้หลานของขวัญ อันนี้ดูเฮ็ดหยังไส้กรอก ปิ้งไส้กรอกค่ะ อันนี้น้องสาว <laughs> น้องสาวกลับมาแต่เวียงจันทน์ <laughs> ส่วนเราเป็นผู้ถ่ายคลิป
โอ้ย
น่าจะใจ
嗯，
น่าจะใจ
嗯，你我不晓得呢，我给你们骑进你这这这，
<laughs> พ่อเฒ่าจีน
你你找好吃的，这这。
ฮัลโหลทำอะไรของขวัญ
ผิงไฟ
โอ้ยังนอน <laughs> ตอนเช้านี่มันยังนอนนะ ตอนคืนนี้บ่ได้นอน ตอนคืนนี้บ่ได้หลับเลยนี่ หายหายเปลี่ยนบ่อนนอนตลอด
คนขี้ไห้
อุ้ย
คนขี้ไห้ซอ เป็นสาวแล้วเป็นสิวแล้วนี่
<laughs>
เป็นสิวแล้ว
ให้เพิ่นอุ้มบ่ให้เนาะ อุ้ย
เหลือกตาเบิ่งอยู่ แต่เฮ็ดคืออยากนอน
เออ มันมันนอนบ่อิ่มนี่ ปกติมันตื่นตอนเก้าโมงเด้
ไอ้มันตื่นไม่ไหวแล้วเนี่ยมื้อเช้าก็ตื่น
กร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  อะโลไก่งวง โอ้ตุกไก่ก็ขึ้นเฮือนหมด แม่เลี้ยงไก่ไว้หลายหลายแต่ว่าปล่อยหมดแล้วเขาตื่นสวยโพด <laughs> มีไก่งวงแด่ อู้ โอ้บรรยากาศตอนเช้าคือหนาวแห้ง <laughs> บ่หายเนาะอุ้ย บ่หูแม่แล้ววะนี่ เออ
<laughs> มีหลาย
<laughs> นี่อีแม่อยู่นี่คนหนึ่ง <laughs> อีแม่อยู่นี่คนหนึ่ง <laughs> มันงงอยู่ มันงงด้วย นี่ตอนนี้คือกำลังซี่ปิ้ง ปิ้งหยัง
กินไส้กรอก
ไส้กรอกกิน
ฮอทดอก ฮอทดอกดิ
อุ้ย
เฮ้ยมันแตกยี่ลุม
ระวังเด้อ มันแตกแล้วเด้อ
มาแตกยี่ลุมแล้ว เออ
ระวังเด้อ มันกำลังสิแตก ระวังเด้อเดี๋ยว <laughs> แตก ดัดกิน ฮัลโหลชไปชไป อยู่ใส่สุกแล้ว นี่กำลังต้มไก่ ใส่ข้าว นี่ กำลังสิสุก พ่อครัวมื้อนี้ก็คือน้องชายเด้อ มื้อนี้คืออยู่ครบหน้าครบตา เดอะโดนงาน จึงครบหน้าครบตา ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง เอาเจียวมาดูนะ
กะพี่ถัง
อันนี้อีแม่ตามเจียวแซ่บๆกิน ฝีมืออีแม่คือที่สุดเลย แฮะอื้อแนว
ไหนสิเบิ่งมือถัง
<laughs> อีแม่ว่าสิใส่มักเล่นน้ำ ตอนนี้อีหนูของฉันกำลังหลับ เมื่อกี้เพิ่นนอนบ่หลับ อันตอนคืนน่ะบ่ได้บ่ได้นอนเลยก็เลยว่านอนตอนเช้าเอา นี่ ย้ายบ่อนนอนตลอดแล้วก็บ่ได้นอน แฮ่งว่าเด็กน้อยซ้อตลอดบ่ได้นอนหมดคืน ดีแต่อีแม่เอาช่วยแล้วก็ได้หลับหน่อยนึง แล้วก็ ตอนเช้ามาล่ะหลับแท้หลับว่าเบิ่ง อืม หลับเฉยเลย อันนี้คือผัก ผักขม เอาว่ะ ใส่กรอกรุ่นใหม่ปิ้งอย่างนี้เอาเมื่อกี้นี้บ่ผ่านเนาะ ก็เลยปิ้งแบบนี้เลยซะ
哎，阿阿克来呃，还有几天来啊？要来不来？
แม่
阿克来，
ตู้แม่ตู้
我说来嘛，把把把我那个电
อันนี้คือรับปุ๋ยเลย
拿拿来拿来
รับปุ๋ยเลย
拿好东西。
有个啥感觉？哦，我买要想干。
แม่ตู้เด้ออันนี้คือแม่ตู้เนาะ
那当然就会。
มีเด็กน้อยเยอะแยะ อันนี้คือมิลลี่มิลลี่เนี่ยโตเป็นสาวแล้ว เบิ้ง ยายเป็นสาวแล้ว <laughs> จีมะเขือเนาะวิธีจีมะเขือ เอาออกด้วยนะตัวนี้เอาออกเลย นี่ใกล้จะได้กินแล้วทุกคนตอนนี้คือสุกแล้ว มื้อนี้ได้กินข้าวสวย ตัวนี้แปดโมงแล้ว ตอนนี้คือกำลังตักสิ้นไก่ออก
啊，我比我家六七，你六七，哎来这哎，那就没打在那的，
哎，
宝宝里，
六七点啊，
呃呃，
你过来嘛？
呃，我就往里带来。
我老老大嘛，他包里咱家家
นี่อันนี้คือสิ้นไก่ของน้องของขวัญ แต่ว่าน้องของขวัญกำลังหลับอยู่ โอ้ <laughs> กำลังสุก
ดมือดมืออะไร
啊，ดมือเอาคนนี้ได้ได้จะไป
กำมือ
ดมือ
ดมือดมือ
เออ
จำเอา
你要看这个，
看哪我想过，
对，没有这等你，你也没干。
呃，
你咋开
我要哎哎，
这
个
你个，你这个这个滴滴大伙儿就给喂了喂饭了嘞，这这个你叔叔这这是
滴
滴滴大点
就给他吃。
你们不给饭吃。
哎，进那里不给，那个我不给了。
我你
那你不好，那你我这里他个。
我多年了。
对对对对。
เอาคนไม่ไทย
มา
เนี่ยก็เนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่
มือเนี่ยมีเนี่ยคันนี้อยู่กับมือ
แค่แค่มาบิวเบียเลยเด้งอ่ะผู้เดสงว่ามึงว่าบิวเด
เออเขาเขามาลุบูดูเลย
那
บ่ดู
那个我不讲啊，
那俺们那那我。
แค่หายังไงอยู่เจเลยอ่ะมืออยู่เจเลยกะมืออยู่
你干
อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
แฮ่แฮ่ก็บินยังไงอ่ะอันนี้มันก็บินยังไง
就在家。
เอออยู่ยังไงเด้
有娘啊
네
有娘啊嘞。
มือเนี่ยบินเนี่ยอยู่ยังไงเด้
啊，他讲是的，别打别打别打，
别打，别打，别打，你那条。
อันนี้คือฮีตคองของอาข่าอันหนึงก็คือเวลาเฮาไปเอาผัวบ่อนอื่นแล้วก็
บ่ขอแต่งงาน
ลูกมายามแม่สินะเฮาต้องได้ให้กินข้าว
ให้จัดจะลอกชิด
อหย่างก็จะเดอวิเตอร์ จะเดอวิเตอร์นี่ความหมายก็คือต้องได้ให้เอาเกลือให้ลูกกินแบบนี้หั้นนะแต่ว่ามันเป็นฮีตคองอันหนึงเนาะ ขาไก่แล้วก็เอาไข่
เอออันนี้
แบบนี้ให้ลูกน้อยแล้วก็
อันนี้เนี่ย
เอาเสื้อให้นุ่งนี่เพื่อไปว่าให้ไงเต็มอันนี้สินะเพิ่นว่า แล้วต้องได้เฮ็ดพิธีแบบนี้เนาะแล้วก็ผู้เป็นแม่
อันนี้อันนี้จังเด้
แล้วก็หลังจากเฮ็ดอันนี้แล้วก็เฮา
แล้วที่ปานาเรหนูบ้า
พร้อมทั้งแม่เฒ่าแล้วก็
哦，你这อย่าบอกว่ามา
เอาว่าจะกันเนาะ
มาปาวาสิ
อันนี้เป็นจำไม่ได้เอ้แล้วว่าเอาว่าตัวใช่ไหมอันนี้เป็นจำไม่ได้เอ้อืมจ้าแต่
啊，没得别怎么的，我我啊，我错过，
啊，那个我点嘛啦，啊，我在哪呢？我
นี่เวลาเฮ็ดฮีตคองต้องมีข้าวต้ม อันนี้ข้าวต้มต้มจาก
มีตู้ยี่
ข้าวต้มไก่แบบนี้
ต้อง
ได้เฮ็ดแบบนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแก้วแล้วก็
อันนี้จะบ้าบ้าเด้อ
ขาไก่ตับไก่แบบนี้ มันเป็นฮีตคองเลยทุกคน
这个
จุเลย
我
那一
个贴了的。
เอากินขนม อันนี้คือแม่แล้วก็อันนี้คือแม่ของแม่ก็คือยาของเขา
吧，
这个是屋里。
你小白，
นี่ล่ะ
我不管你的
นี่ต้องหลังจากเฮ็ดพิธีแล้วต้องให้อาจิกแบบนี้ให้แต่ละคนกิน
你还把这个我点这个来贴。
那我咋来的话？
突破里面啊，
有个男的。
连皮啊，
เดี๋ยวน้ำจะแล้ว
也别的呢，
啊，我不在了。
นี่แบบนี้
啊不去，嗯，那那
เอาพูดจี
那我嘛，
นี่ต้อง
那我买有啊。
ได้แพ้
ต้องในซิมแบบนี้เลยทุกคนหลังจากเฮ็ดพิธีแล้ว
那不是在那里面嘛，不
แพ้ได้แล้ว
那，阿布，
แพ้ได้เดี๋ยว
哎，来你搞穷点。
มันก็เสียวเธอดูมันจะไหลจีกันล่ะ
ที่บ้านเนี่ย
哎，你，
你在来吧，你不在了。
哎，来你搞穷啊，来
ลูก
啊，反正我做也
我，
你考了。
必须去家，要的都不不叫我爱是吧？
我，啊我就我，啊
<laughs>
我穷啊，你搞你搞穷点。
你考。
要这么个。
俺这你我这个里
你过去的，
你过你过你来你来你来个
结婚吧，
你来，
你拉拉结婚没来？呃呃，
เออเออ
呃，新年刚刚。
จะแท้เนี่ยจะเออ
啊我的，
啊，咋咋咋，
กะ อืม
啊那咋那？
啊我，
เออจะเออเข้ามาเข้ามา
我这要要从咱们
啊
อืม
是真的，你不要管住我。
กินเลยกินเลย
哎，你们去聊啊，去吧，
啊我，来进来。
จะเถอะกะ
去聊啊。
อ
这嘛
哎，就说那就啊，你看一块多的，
ี <laughs>
你看一块个可怜啊。
那，
อืม
啊，你把记住了，
อะโหล
你把记住了。
啊啊，这个这个这个，
ฮันนุ่มเยอะมาเลย
那我这看不看
我去了我天。
ให้พี่กับ
你。
แล้วก็ต้องได้ซีมันอีก
我现在我讲弄我了的。
นี่ปัวละที่ปัวเลย
我就就买
我去了。
都把那不咱们，
我买出来，
都是咋的嘛呢？都不打弄。
出来呢，
别别来咱。
出来咋的了皮？
我的饭少
这不，
หลังจากเฮ็ดอัน
要一点，我的我的少少要一点。
要去见面，
ให้ลูก
还好几张啊是个。
กิน
啊是得到，
อิหยังก็กิน
一点点，
啊是得到，这是得。
เกลือหรือว่าเฮ็ดฮีตของให้ลูกแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเราก็
你吃嘛的，
กำลังกินข้าว
啊，不是
我我觉得
เนาะทุกคน
是搞一弄的，还是？
不想吃。
พากันกิน
啊，就到那啊，
这个
ข้าว
就就，
来，
嗯。
มาเงื่อนเลยเด้อ
这几年。
อันนี้จะเป็นของเฮาเนาะ
啊，这嘛。
เฮาผู้เดียวที่กินได้เด้อทุกคนมันเป็นฮีตของเฮ็ดให้ลูกของ
就就当然，我就那样两个在你那边
นี่น้องของขวัญก็เลยว่าต้องได้อีแม่ต้องกินแทนสินะผู้เป็นแม่ต้องกินแทนก็เลยว่าต้องได้กิน
嗯，我葫芦，你把这边出来了，
少一点，少一点。
ว้าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
我把。
俺那这个在，
แล้วก็
今日有看那个人。
นี่ต้องมีข้าวต้มแล้วก็สิ้นไก่แบบนี้แล้วก็น้ำพริกแล้วก็อันนี้คือต้มผักกาด
哎哎哎，俺
แล้วก็สิ้น
俺毛คือ我คือ俺อะไรวะ
อันนี้คือของแซ่บของแม่เฒ่าซั่นจะแม่นผักอีหยังบุแต่ว่าเพิ่น
อันนักฮะ
ปิ้งแล้วกิน
嗯，我คือไง
อ่าอันนี้จะเป็นผ้าขาวของผู้หญิงอันนั้นจะเป็นผ้าขาวของผู้ชายนี่ต้องแยกแบบนี้เด้
哎，我看嘛节目，
สมัยก่อนเดี๋ยวนี้บ่แยกก็ได้แต่ว่าเออเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยแยกแล้วแต่ว่าพอดีว่าผ้าขาวบ่เข้าก็เลยว่าแยกผู้ชายผู้หญิงกินแบบนี้
不是，呃，我要搞这个了，
อันนี้คือแม่แม่ของสาวคู่แล้วก็แม่
这个搞嘛，现在搞搞这个不干
แม่ของแม่อันนี้จะเป็นแม่เฒ่าของเราเนาะ
干这边那边干就惨了嘛，全部搞搞那边去，
นี่
跑跑搞搞那边去。现
有
那个干啥？
สีแม่ สีแม่ลูกอยู่นี่ <laughs> อันนี้เป็นลูกของเฮาบัดนี้ <laughs> อันนี้เป็นแม่ของเฮา แล้วก็เป็นแม่ของแม่นี่
诶，
แล้วก็แม่เฒ่า
那个干啥？干这，
四十个，
呃呃，这叫叫毛。
大大小小有四十个了。
เธอบ่เจ้าล่ะ
那个干你这你咋条件？
โอเคกินข้าวกัน ฮัลโหล
我们多点呢，
你说好没咋？
แม่กันเนาะ
咋说？
แม่โล
嗯，这么大大
啊，那买啊，那
这么这么大的
หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
有
<laughs> ยังกินข้าวบ่ได้เทื่อ
呃，这么大的这么大的
เนาะ อ่ะอีหนูอีหนู
咱别去管呢。
有二十。
要干，别用，
不可。
那光出去有了嘛。
还没那么讲的。
น้องสาวไปกินอยู่พุ่น
他当时到他妈来，俺学里嘛的，
เอาเธอไปยาเทล่ะ
怎么呢？是吧？妈，
<laughs>
呃，那皮嘛，
เงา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 
อันนี้ซุปสิน
啊，好，就给那，
嗯，还有三，只有三年
他就不，
那
了，
这个什么呢？哦，给。
多
我们可年红了呢。
多多刷几点回去要不得？
อันนี้คือดอกของผักสลัดเด้อทุกคนแม่เฒ่ามักแห้งเพราะมันขมนะแม่เฒ่ามักกินขม
哎，也我我就过上，嗯，俺没
หนูอ้อแถวจะ
啊，
咋了？
รู้ๆนะ
我阿阿姐嘛，
我弄那些毛，
狗狗那么狗狗不狗？
อันนี้คือแจ่วของแม่เฒ่า
你们要做头呢？咱皮马这里头呢是靠后头来头来咱俺毛呀，哎。
นี่แม่เฒ่ามากินสุด
那必须要干的，那你咋不的？
ดอกของผักสลัดเด้อนี่นะ
那不的，
อีแม่ก็มักกินมิลลี่
那个好这个还多。
แฮะจ้าละหำนะจ๊ะ
咱光门呢？咱光跑门。
นี่ของควรกิน
哎姐，
กินผัก
阿姐，阿姐怕过嘛，你这个那个
<laughs> ของควรกินผักอะลูอะลูอะลูลูอะลูลู
你那个你，那谁的你没过
อะลู
哎，咱家咱家。
มัน มันยังกินบ่ได้เถื่อทุกคนมีแต่
<laughs>
啊，这边看别。
กัดๆแล้วก็ไข่ทิ่มเนาะ
阿姐不狗嘛，阿姐不不二十的，二二十么个有了，现在只有二十什么？
你管你管那当然嘛，我听过嘛。
我包一吃吃年。
这么大这么。
หลังจากเฮ็ดฮีตคองที่ว่าเอาหลานมาเรือนแม่แล้วก็เฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะก็คือ <laughs> นี่ทุกคนมาเอาลูก อันนี้คือลูกของน้องชายน้องชายของลูกเอานะได้สองคน คนนี้คือมิลลี่ที่เราเคยถ่ายตอนน้อยๆเนาะตอนนี้คือโตเป็นสาวแล้วบ่เห็นบ่เห็นแป๊บเดียวคือโตเป็นสาวแล้ว แล้วก็เกิดอีกคนหนึ่งก็คือมินตา มินตาว่าซั่นผู้นี้ ผู้นี้คือเป็นเอื้อยของของขวัญสองเดือนปลายฮะ เออยุพอะไรมายุพอะไรมาแล้วตอนนี้คือของขวัญกำลังรับอยู่ทุกคนมื้อนี้คือเป็นแม่เฮือนที่ว่าเอาลูกอยู่เฮือน
啊好，你哦，
เบิ่งลูกอยู่เฮือน
啊你都过来的嘛？
เบิ่งเว้ย หนึ่งคนสองคน
哎你哦，
ผู้เอ่ยหันขี้ดื้อสุดๆเลยขนเครื่อง
我们咯，
บ่หยุด เครื่องสำอางนี่บ่ต้องว่ามันบีบออกหมด
哎你有了，
<laughs> นี่ตอนนี้ของขวัญหลับ
我白买药，
หลับแล้วทุกคน
哎我白买药。
มาอยู่บอนไม้แล้วก็มันนอนยาก
啊不了，你们给我家头面，你见了我们呢？
อ่ะเชื่อเลย
哎，侬来我买这个没去。
อ่ะเจ้
啊不啥子，那几个来头呢，弄点你买些来说。
อ่า
啊，那你弄不着了？啊？你弄不着的？弄不着的？
เอาหลานอยู่เฮือน <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไสเอาหลานอยู่เฮือนช่วยกันเบิ่ง
啊，弄不着了？那里有，那个家里，拿过来了。
มินตา มินตา เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้จะเป็นน้องสาวของมิลลี่ โอ้
ขี้กระเทยเยอะแยะมากเลย
你好，
เป็นหวัดเป็นหวัด
这么方便。
<laughs> น้องสาวก็พอดีกลับมาบ้านแด่แล้วก็ครบหน้าครบตาเลย
哎，头家，哎不，
โดนๆปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ
对不对？